ครับ สวัสดีครับ ก็พบกันแล้วกับผมพี่บ่าวสร้างเงินสดจากเกมนะครับ ผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องการเล่นบาคาร่านะครับ เป็นสูตรของผมนะครับ ที่ผมได้คิดค้นขึ้นมานะครับ ก็วันนี้นะครับ ผมก็ได้มาอยู่ในหน้าเว็บ RE3 นะครับ ก็เป็นเว็บหลักเว็บหนึ่งที่ผมลงทุนอยู่ประจำนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นในค่าย AG วานะครับ ไป รอมันประมวลผลสักนิดนึงนะครับผม สูตรที่ผมจะมาแนะนำนะครับ ก็คือว่าสูตรเล่นในข้าวพายรองนะครับ หลายคนคงอาจจะลืมไปแล้วนะครับ ว่าข้าวพายรองคืออะไรนะครับ ก็เดี๋ยวมารับชมกันได้เลยพี่น้อง สูตรข้าวพายรองนะครับ มันจะมีทั้งหมดนะครับ5เขาพี่น้อง แต่ว่าคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นในเล่นนะครับเดี๋ยวก็จะแนะนำว่าเข้าไหนเข้าไหนนะครับ ที่ผมจะเล่นนะครับ มันก็จะมีเข้าลักเข้าลง เข้าโป่งเข้าถึบเข้าไม้ขีดนะครับ แล้วก็เป็นเขาอีกเขาหนึ่งนะครับ ที่เขาเรียกว่าเขาฮ่องกงนะครับ ในประมวลนานยัง นี่นะครับ ผมก็ได้มาอยู่ในหน้าล็อบบี้ของค่าย AG แล้วนะครับ แล้วก็สูตรที่ผมจะมาเล่นนะครับ เลือกเล่นในบาคาร่านะครับ บาคาร่า แล้วก็การเลือกองผมนะครับ เพราะว่าถ้าว่าผมจะเล่นเข้าภายรองนะครับ ผมก็จะเลือกองแบบ เล่นที่ว่ามันเป็นออกตัวติดตัวติดนะครับ อย่างเช่นเหมือนองนี้นะครับ เนี่ย เข้าไปออกมากจังเราอะ เลือกองผมก็จะเลือกแบบประมาณนี้นะครับ อย่างเช่นนะครับ เหมือนที่ว่าผมจะเล่นนะครับ เพราะว่าค่าย AG พี่น้องมันเลือกเข้าได้นะครับ เหมือนกับว่านี้ผมจะเล่นในข้าวพายรองนะครับ ผมก็คลิกตัวนี้ได้เลยพี่น้องข้างบนนี้นะครับ มันจะเป็นข้าวพายโป่งข้าวพายตรงกลางนี้นะครับ มันจะเป็นข้าวพายทึบ และก็ตรงนี้ข้าวพายไม้ขีดนะครับ ถ้าว่าเราจะเลือกเล่นตัวติด เราก็เลือกห้าเขาถือว่ามันออกตัวติดตัวติดแบบประมาณนี้นะครับ แบบข้าวพายโป่งนะครับ แต่รอบนี้นะครับ ผมก็จะเล่นในข้าวพายทึบนะครับข้าวพายนี้นะครับ ที่ผมยกไปยกมานี่ครับ เราก็มาเริ่มในตานี้เลยนะครับ มันจะมีตัวคลิกท้ามพี่น้อง คลิกท้ามเลยเราก็ดูนะครับ เราดูสีที่มันกระพริบตรงนี้นะครับ รอบนี้แต่ว่าจะแทงตัวติดก็ต้องแทงที่ banker นะครับ ก็ลงไปเลยนะครับที่ banker 50 บาท โอเคพี่น้องยืนยันนะครับ เปลี่ยนชิปสักนิดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันเลยเลยพี่น้อง โอเค แล้วก็เดี๋ยวนะครับมันออกเป็นตัวติดเลยพี่น้อง เราก็ได้กำไรแล้วนะครับตานี้นะครับพอผมคลิกทำที่ banker พี่น้องมันก็กระพริบกระพริบขึ้นมาเป็นตัวสีน้ำเงินนะครับแต่ว่ามันไม่เข้าสูตรของเราพี่น้องแต่ว่าเข้าสูตรเราต้องแทงที่ player พี่น้องลงไปแล้ว50 บาทนะครับ รอบนี้ผมก็จะมาหากำไรเอาสัก500นะครับเพื่อที่ว่าคลิปมันจะไม่ยาวแรงนะครับ อย่าลืมนะครับผมโฟกัสแค่เข้าไปทึบนะครับไอ้นี่เข้าไปหมายคิดไอ้นี่เข้าไปโปงไอ้นี่เข้าไปหมายคิดนะครับและผมโฟกัสที่เข้าไปทึบนะครับ เราก็กดคลิกตามตัวนี้พี่น้องนี่ มันจะยังตัวคลิกตามนะครับ รอบนี้นะครับเสียพี่น้อง พอตาลาสุดนะครับ มันออกเป็นสีน้ำเงินพี่น้องเห็นแล้วมา มันออกเป็นสีน้ำเงินแล้วนะครับเราก็คลิกตามที่ player พี่น้องพอตามที่ player มันก็กระพริบกระพริบขึ้นมาเป็น player นะครับเราก็ต้องแทงไปที่ player พี่น้อง แต่ว่าถ้า banker มันจะขึ้นเป็นตัวสีแดงพี่น้องเห็นแล้วมา มันไม่เข้าสูตรนะครับ เราจะมาเลือกเล่นในข้าวพายไอ้นี้นะครับ ข้าวพายตัวติดนะครับ ไม่ได้ทำคลิปนานพี่น้องแรงลิ้นรัวๆก็ธรรมดานะครับ ใครที่ว่าฟังได้ก็ฟังนะครับใครที่ฟังไม่ได้ก็แลไล่ๆรอบนะครับ รอบนี้นะครับถ้าว่าในเมื่อมันออกเป็นเสมอนะครับสูตรนี้จะไม่มีผลเสียนะครับเราก็ลงซ้ำได้เลยนะครับและก็ยืนยันพี่น้อง เพราะว่ามันออกถ้ามันออกเสมอพอเราคลิกทำที่ player แล้วมามันก็ขึ้นเป็นตัวติดตัวติดนะครับ รอชมนะครับว่าสูตรที่ว่าผมมาแนะนำนี้จะทำกำไรได้ไหมนะครับ ก็ใครอยากให้ผมรีวิวสูตรไหน แนะนำสูตรไหนก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนะครับ เสมอลาพี่น้อง ลงสำลาวนะครับ ถ้าว่าตานี้ถูกผมก็จะเปลี่ยนห้องเลยนะครับเพราะว่าข้าวพายมันมากเลยพี่น้อง ข้าวพายมันทำดาเม็ดแล้วนะครับออกมาไล่ค้นแล้วนะครับ ให้ผมทุกก่อนนะครับผมจะเปลี่ยนห้องไงเลยนะครับ <coughs> จะมาหากำไรในสูตรข้าวพาย แต่งตัวติดในข้าวพายลงเผื่อทำกำไรสัก500นะครับ เสียเสมอแล้วครับ สามมาเหล็กสามมาเอ้ย เสมอลาวไอ้เลยวะ เสมอก็ลงสามลาวนะครับ ลงซ้ำได้เลยพี่น้องเสมอนะครับ ผมไม่ค่อยชอบนะครับอองแต่ว่าออกเสมอมากๆนะครับ มันกินเวลาเลยพี่น้อง ไม่ร้อยนะครับไม่นุกนะครับ แทงไปตางอยู่เลยพี่น้อง เวลากินไป5 นาที6 นาทีแล้วนะครับ ก็เราต้องใจเย็นๆนะครับเล่นตามสูตรเล่นตามแผนของเรานะครับการเดินเงินเป็นหลักพี่น้องการเดินเงินนี่สำคัญที่สุดนะครับสูตรเป็น เทคนิคหรือสูตรนะครับเป็นแค่ตัวรองนะครับ ถ้าว่าเดินเงินไม่เป็นก็หมดนะครับตาลาทุดพี่น้องนี่แล้วมาในข้าวไปทึบนะครับมันออกเป็นตัวสีแดงนะครับพอผมทำที่ banker พี่น้องมันก็กระเพบกระเพบกระเพบขึ้นมาเป็น banker นะครับเราก็ลงไปที่ banker ได้เลยพี่น้อง หมายที่3นะครับ ผมก็จะเดินเงินแค่5ไม้นะครับ กับสูตรแทงตัวติดในข้าวปลายร่องนะครับ ก็มาชมกันเลยพี่น้อง ว่าจะแตกหรือได้กำไรนะครับ กองลงมากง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 ไปกงกง เรียบร้อยพี่น้องกำไรซ่องไม้นะครับ ผมก็จะเปลี่ยนห้องนะครับ ไปหาห้องอื่นนะครับห้องนี้ ค้อนมันออกมาแล้วนะครับมันออกไปไล่ตาเลยพี่น้องเลือกห้องนะครับเปลี่ยนห้องเปลี่ยนห้อง ผมก็เลือกห้องนี้นะฮะ เลือกห้องนี้นะครับB 05นะครับในไปไหนได้ล่ะดี B 05นะครับ นี่นะครับผมก็จะโฟกัสในข้าวปลายทึบเหมือนเดิมนะครับ เราก็เลือกเล่นในข้าวปลายทึบนี้นะครับ คลิกทำที่ banker แทง player นะครับ พอผมทำ player แล้วมามันก็ขึ้นมาเป็นตัวติดนะครับ แล้วมาแต่ผมทำ banker มันจะขึ้นเป็นตัวสีน้ำเงินพี่น้อง มันไม่ขาวสูตรนะครับ แต่ว่าขาวสูตรเราต้องแทงที่ player นะครับ รอบนี้เสียนะครับ ก็เดินหมายที่2ได้เลยนะครับตาลาสุดพี่น้องมันออกเป็นตัวสีน้ำเงินนะครับพอผมทำที่ player พี่น้องมันก็กระพริบกระพริบกระพริบขึ้นมาเป็นที่ player นะครับ ลงไปเลยหมายที่2นะครับ ห้องนี้เวลาเดินเร็วยัง เปลี่ยนห้องลาว่าพี่น้องก็เวลาเดินเร็วเร่ง อธิบายยังไม่สักทีนะครับเวลาไม่ใช่แล้ว สามแถวมาสามแถวมาไอ้ยากงกงไปกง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  เสมอไว้ก่อน เสมอไว้ก่อน แต่ว่าในกรณีเสมอลงซ้ำได้เลยนะครับ เวลามันให้น้อยพี่น้องอย่ามาเล่นนะครับเวลาให้น้อยไปนี้ ผมอธิบายไม่ได้ทีเวลาไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนห้องนะครับ ตัวก็ปกกาอะไรแล้ว ผมก็จะเปลี่ยนหลังจากที่ผมทุกนะครับ นี่ก็เป็นหมายที่3พี่น้อง หมายที่3ลงที่ banker นะครับ พอผมทำที่ banker แล้วมามันก็ขึ้นมาเป็นตัวติดนะครับ แทงไม่ทันนี่แล้วมา เวลามันเดินเร็วพี่น้อง อันแต่ว่าแทงกับเดียวเสียลาวพี่น้อง จาดคองจัง ลงไปก่อนนะครับ นี่ก็หมายที่3นะครับ ตามตัวติดต้องแทงที่ player นะครับ อ่ะโอ้ยหมายที่4เลยพี่น้องเออ ลากไปหมายที่4แล้วนะครับ เลยนะครับว่าผมจะได้กำไรหรือแตกนะครับนี่ก็หมายที่5พี่น้อง เอ้ย นี่อันนี้พี่น้องแต่ว่ามันแตกนะครับมันก็จะแผ่ปิงปองพี่น้อง ลงไปที่ player นะครับ1,300พี่น้อง นี่ก็หมายสุดท้ายนะครับแต่ว่าแตกก็ ยอมนะครับเลิก คอยเล่นลาวนะครับ สูตรนี้มันจะแผ่ปิงปองนะครับ สูตรเลือกเล่นในข้าวปลายลองตัวติดนะครับกงกง สวยสวยสวยหมายที่5พี่น้องเปลี่ยนห้องวะพี่น้องก็เปลี่ยนห้องวะห้องนี้ไม่ร้อยเลย ตำตาลากไปไม้5พี่น้องก็ เอาเอ็นทุน8นะครับ มา เอาไว้ตานี้ผ่อนไปก่อนนะครับผมก็จะโฟกัสในข้าวปลายถึงเหมือนเดิมนะครับข้าวปลายตัวนี้นะครับที่ผมโยกไปโยกมานะครับ มากำไร500นี่กำไรกี่บาทแล้วเนี่ย กำไรยังอยู่ได้221บาทนะครับ เราก็มาเอากันต่อพี่น้อง ถ้าว่าแทงตัวติดต้องลงที่ player นะครับ ไปลงที่ player พี่น้องพอผมทำ player มันก็กระพริบกระพริบกระพริบขึ้นมาเป็นตัวติดนะครับผมโฟกัสแค่ข้าวปลายทึบนะครับ หมายคิดข้าวปลายโป่งเราไม่สนใจนะครับ เราโฟกัสแค่เข้าเดียวนะครับ แต่ว่าสูตรนี้เลือกเล่นไล่ๆเขามันจะมัวนะครับเราต้องเลือกเล่นสักเขาพี่น้องแล้วก็แทง แล้วก็เดินเงินนะครับแล้วก็ลงไปตามสูตรที่เราจะเล่นนะครับ รอบนี้ก็เสียพี่น้อง ตาลาสุดนะครับมันออกเป็นตัวสีแดงพี่น้องพอผมทำที่ banker พี่น้องเห็นแล้วมามันก็กระพริบกระพริบกระพริบขึ้นมาเป็น banker นะครับก็ลงไปที่ banker เลยพี่น้อง เดินเป็นไม้ที่2นะครับ ผมก็จะไม่ค่อยอธิบายอะไรไอ้มากนะครับพี่น้องเพราะว่าผมก็ จะมาสอนแค่แนวทางอย่างเดียวนะครับ รายละเอียดผมจะไม่ค่อยบอกมากนะครับ ผมก็บอกตามที่ผมเข้าใจนะครับ สูตรทุกสูตร มันทำกำไรได้หมดพี่น้องและก็อย่ามั่นใจทุกสูตรนะครับมีแตกเสมอพี่น้องสามแถวกงกงไปกงกง เหล็กซึ่งเหล็กสองมา เรียบร้อย ได้แล้วนะครับ พี่น้องเห็นแล้วมาตาลาสุดมันออกเป็นตัวสีแดงนะครับพอผมถามที่ banker มันก็กระพริบกระพริบกระพริบขึ้นมาเป็น banker นะครับก็ลงไปที่ banker แล้วพี่น้อง บางคนอยากให้ผมแรงกลางพี่น้องผมแรงไม่ได้นะครับแรงกลางนะครับ ถ้าว่าใครที่ฟังภาษาใต้ไม่ออกก็ดูไล่ๆรอบนะครับเล่ให้ไล่ๆรอบพี่น้องแต่ว่าภาษาบ้านผมก็เล่ไล่ๆหุ่นนั่นแหละพี่น้อง อะโตยเขาปกกาเลยล่ะ ตาลาสุดนะครับในข้าวพายทึบมันออกเป็นตัวสีน้ำเงินพี่น้องพอผมถามที่ banker มันก็กระพริบกระพริบกระพริบขึ้นมาเป็น banker นะครับเราก็ลงไปที่ banker หมายที่2นะครับ นี่ก็เวลาขวาไป13 14นาทีเลยพี่น้อง กำไร500ยังไม่ได้ที่นี่ มาสักไม้ก่อนที่ แต่ว่าทุกตานี้น่าได้เหลือได้เลยครับพี่น้อง บอกกาวมา บอกกาวมาน้องมวย มวยกงกงไปกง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 จบเลยกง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  กงกงจบเลยพี่น้องเรามาแลกกำไรกันนะครับ กำไรที่ผมได้ก็คาดอยู่ลอยเลยพี่น้องเอาไหมเอาไหม ตาลารุดมันออกเป็น player พี่น้อง เอามันออกเป็นตัวสีน้ำเงินนะครับเราก็แทงไปที่ player เลยพี่น้อง แต่ว่าทำ banker มันออกเป็นตัวสีแดงพี่น้องเห็นแล้วมาในข้าวปลายทึบนะครับมันไม่เข้าสูตรของเรานะครับแต่ว่าเข้าสูตรของเราเราต้องทำที่ player นะครับ แล้วก็แทงที่ player พี่น้องมันจะมีตัวคลิกทามอยู่ตรงนี้พี่น้อง นี่ตรงนี้พี่น้องเห็นแล้วมันอยู่ตรงนี้ ดีตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ซ้อมซ้ำสองสามมาสองสามมากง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  อ่ะโอ้ยแบด ไม่เผื่อตา มา ตาลาสุดนะครับตาลาสุดมันออกเป็นตัวสีแดงพี่น้องพอผมทำที่ banker ปุ๊บมันก็กระพริบกระพริบกระพริบขึ้นมาเป็น banker นะครับ ก็แทงไปที่ banker หมายที่2ได้เลยพี่น้อง แต่ว่าทุกตานี้ก็กำไรพอดีเลยนะครับ100 500นะครับ มาปอกเก้ามา ไม่ต้องเล่นในมาร์กไม่ต้องเล่นในยาวนะครับได้กำไรแล้วก็หยุดนี่พี่น้อง สวยๆมาน้องมวยโอเคเอาสองสามโอเคมาเอา เปิดมา กงกงไปจบกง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 สามแถวก็ได้ครับไป เรียบร้อยกำไรพี่น้อง เรามาแลกกำไรกันนะครับ ปึ๊บ บันทึก กำไร499นะครับก็ถือว่าตามเป้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผมก็จะจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันไหมกับผมพี่บ่าวสร้างเงินสดจากเกมพี่น้องก็รอติดตามนะครับ ว่าผมจะมาแชร์สูตรประสบการณ์ที่ว่าผมได้ลงทุนในคาสิโนนะครับก็มีหลายสูตรพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมมั่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ